สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจ จำกัดมหาชน
บรรดาสมาชิกสมัชชาแห่งชาติเวียดนามได้เปิดรัฐสภาลงมติอนุมัติแผนการควบรวมจังหวัดและเมืองรวมทั้งเลิกจ้างพนักงานของรัฐเกือบ แปดหมื่น คนในแผนปฏิรูปโครงสร้างการบริหารครั้งใหญ่ของประเทศโดยสมาชิกรัฐสภาเห็นพ้องลดจำนวนหน่วยงานบริหารระดับจังหวัดและระดับเมือง หกสิบสาม แห่งของประเทศให้เหลือเพียง สามสิบสี่ แห่งเนื่องจากรัฐบาลต้องการลดรายจ่ายภาครัฐครั้งใหญ่ซึ่งความเคลื่อนไหวดังกล่าวนี้เกิดขึ้นหลังจากที่รัฐบาลลดจำนวนกระทรวงและหน่วยงานจาก สามสิบ เหลือ ยี่สิบสอง แห่งในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาส่งผลให้มีการเลิกจ้างพนักงาน สองหมื่นสามพัน คนโดยนายโตเลิมผู้นำสูงสุดของเวียดนามกล่าวว่าจำเป็นต้องปรับโครงสร้างการบริหารประเทศครั้งใหญ่หากต้องการให้ประเทศบรรลุการพัฒนาที่รวดเร็วมั่นคงและยั่งยืนในการลงมติสมัชชาซึ่งเป็นองค์กรที่มีอำนาจลงนามในระบบพรรคเดียวได้อนุมัติแผนของรัฐบาลด้วยคะแนนเสียง สี่ร้อยหกสิบเอ็ด เสียงต่อหนึ่งโดยมีผู้งดออกเสียง สาม คนทั้งนี้มีเพียง สิบเอ็ด จังหวัดและเมืองเท่านั้นที่ไม่ได้รับการเปลี่ยนแปลงจากการปฏิรูปส่วนที่เหลือทั้งหมดจะถูกรวมเข้าด้วยกันทั้งนี้เจ้าหน้าที่จำนวน เจ็ดหมื่นเก้าพันสามร้อยสามสิบเก้า คนจะต้องถูกปรับโครงสร้างใหม่โดยลาออกจากงานหรือยื่นคำร้องขอเกษียณอายุก่อนกำหนดหลังจากการรวมจังหวัดและเมืองเข้าด้วยกันอย่างไรก็ตามเมืองและจังหวัดทั้งหมดจะประกาศผู้นำคนใหม่ในวันที่ สามสิบ มิถุนายนและเริ่มดำเนินการเต็มรูปแบบในช่วงเดือนกรกฎาคมทั้งนี้อีกไม่กี่วันข้างหน้าสมัชชาแห่งชาติจะลงคะแนนเสียงเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญที่แก้ไขใหม่ซึ่งภายใต้รัฐธรรมนูญนี้โครงสร้างการบริหารสามระดับของประเทศได้แก่จังหวัดเมืองและเขตจะลดลงเหลือสองระดับโดยระดับเมืองจะถูกยกเลิกและระดับเขตจะขยายตัว